อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้โอปป้าจะทำตำแตงกวา ขั้นตอนนี้ พริกกระเทียม ลงไป ตำตำตำ ใส่น้ำตาลปี๊บ ว้าเนี่ยดูนี่ทุกคนว้า อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมครับ โอ้ ใส่เยอะๆไปเลยโอเค ผงชูรส วันนี้ไม่ใส่เยอะนะ ใส่นิดนึง น้ำตาลปี๊บ แข็งนะมันเป็นลูกอม ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศมันจะทำ รสชาติเปรี้ยวนิดนึง ใส่น้ำปลา อันนี้ใส่2ช้อนนะครับ จ้าว้า หนึ่ง เฮ้ย นี่นะ ต่อไปแตงกวาต้องใส่แตงกวาเลย ซับซับ แตงกวาซับซับ แต่โอปป้าชอบนี่หน่อย แตงกวาชิ้นใหญ่ มันกรอบกรอบ ดีโอ้ โอเคโอ้ดีเนาะสวยอยู่ สดชื่นมาก หอมแตงกวาเลย โอ้ยแตงกวาเกาหลีแพงมากเนี่ยสามลูกประมาณ100 บาท150 บาทแพงแพงแต่ที่ไทยนัว20 บาทเลยจ้า กินได้อยู่ ว้าใส่มะนาวก่อน เพิ่มความเปรี้ยว ฮัทชัด ผักชีใบเรืออี ตัดไปเลย คัดไปเลย จ้า โคเรโคเรนิดนึง เป็นตาเสปะคักเลย ต่อไป ใส่หมูยอ <laughs> ไม่ต้องใส่เยอะ50นิดนึง ว้าน่ากินไหมครับทุกคน เพิ่มความเซ็ตถั่วนิดนึง เอาปลาชอบใส่ถั่วด้วย พอแพ็ค แซ่บ น้องหิวไปหิวเข้าเร็ว <laughs> โอปป้าพากิน เมนูวันนี้ตำแตงกวา ใส่มาม่า มากินกันเลยทุกคน วันนี้โอปป้าทำเองเลย กินแตงกวาก่อนนะ ตำแตงกวา เข้าเปาปะไปเลย ว้า อร่อยมาก จุ่มน้ำปลาร้านิดนึงโยโยโยนี่โอ้ ว้าดูนี่ทุกคนว้า น่ากินบ่ หิวข้าวบ่ แล้วก็หมูยอ เข้ากันมาก แตงกวา กินมะเขือเทศด้วย อากาศร้อนๆแบบนี้ ต้องกินแบบนี้นะครับทุกคน มีแห้งหลาย อะไรเอ่ย ว้า แบบเต้า แผ่นนิดหนึ่ง แซ่บสะใจมาก แล้วก็ทุกคนจำได้ไหมครับเมื่อกี้โอปาใส่ถั่ว ปกติโอปาถั่วใส่ที่ ก๋วยเตี๋ยวด้วย เพราะโอปาชอบกิน ใส่ที่ตำแตงกวา นัวนัว ยังไงอ่ะรสชาติเป็นยังไงโอปาจะวันนี้โอปาทำ
อร่อยครับ
<laughs> ชิมนิดนึงรู้เร็วหรอโอ้ รสชาติเป็นยังไงแซ่บไหม โอมกินน้ำปลาไหม
กินได้ครับ
อะไรก็ กินด้วยสิ เมื่อกี้ร้านโอปาก็บอกว่าอร่อยแซ่บๆแต่ไปเล่นเกมแล้ว โอ้ย ทุกคนลองทำกินดูนะครับตำแตงกวาแบบนี้อร่อยบ่?